หายไปไหนวะแวบแวบแวบเนี่ย
มุดไหมอ่ะมุดแล้ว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 
โดดไวจริงๆกบ
เอ้า
พี่กบตัวนึงเมื่อกี้นี้
มันขายได้ดิรีบหาหน่อยที่
<laughs> หายไปไหนแล้วมุดท่อไปมั้ง
โดดน้ำไปแล้วหรือเปล่า
เอออ๋อมัน
โอ้ยแล้วงี้
มีบึงมันมีสระนี่หว่า
อ่ะแล้วทำไงแล้วหาไม่เจอเนี่ย
เอาไม่เป็นไรปล่อยมันเดี๋ยว
โอ้ย
โหสระน้ำก็ดีเนี่ยมีน้ำมีท่าโอ้โห
ดำดำดำลองไปดูไหมเผื่อเจอ
<laughs> ตามไปเลยไอ้นี่จะได้เกี่ยวหัวดิ
โอ้ยเสียดายเห็นตัวเบลเลอร์เธอเลยจับไม่ทันอีก
มันมีอ๋อมันมีคลองน้ำด้วย
อ๋อมันมีของน้ำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ
เออ
โอ้ยกบไม่ได้หนูไปจับหาจับหนูจับอะไรในนั้นดีกว่า
สวย เอ้าโอ้โหนี่
โหต้นไม้ใครเขาใหญ่อย่างที่หนึ่ง
ต้นในที่เลยในที่เลย
เอ้าวันนี้มารีวิวที่เหรอ
อ้าวแผงนี้เนี่ย
เอามันมารีวิวจับกบอ่ะ
ก็เมื่อกี้เห็นมันโดดมาก็ดูเผื่อจะได้กับข้าว
โอ้ย ไปในร่มกันที่ไปในร่ม หาร่มกันอยู่สักแป๊บนึง
ทำไมครัวดำ
ไม่กลัวดำแล้วมัน เดี๋ยวมันรีวิวได้แป๊บเดียวมันเหนื่อยไง
เออนี่
มันยังไงเล่าให้ฟังดิ
เนี่ยพื้นที่เนี้ย4 ไร่ 1 งาน83 ตารางวาเนี่ย
เอ้าเข้าเรื่องการขายเลยเหรอ
เข้าเลยเดี๋ยวมัน
เอาไม่ใช่เข้ามาเขาก็ปิดหนีพอดี
เอาไม่เป็นไรปิดหนีก็ปิดไปก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยแต่แปลงนี้มันดีแปลงนี้มันดี
ดึก ดึกลงใหม่
<laughs> นี่ติดลาดยางด้วย
เออเนี่ยรถมาพอดีเลย
ให้รถไปก่อนติดลาดยางเนี่ยนะมันฉลับไปถึงนู่นเลยใช่ไหม
เอาเน่ะนั่นน่ะ
มันโฉนดสองผืนใช่ไหม
สองผืน
นี่แปลงนี้เดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ฟังดูต้นไม้ใหญ่ดูต้นไม้ใหญ่
โอ้โหนี่ มะขาม
เนี่ยที่ยืนเก๊กกับต้นมะขามเลย
โอ้ย
ยืน action หน่อย action หน่อยจะถ่ายรูปคู่กับต้นมะขาม
ไม่ต่ำกว่า30 ปีต้นเนี้ย
เนี่ยนะ
ดูแล้วนะ
โอ้โหกี่คนโอบแล้วเนี่ย
โอ้โหกกต้นนี่ประมาณ3 คน
แล้วมันอยู่ในชุมชนด้วยนะ
นี่ไงบ้านเรือนเยอะแยะเลย
น้ำไฟมีด้วย ไป
แล้วมันไม่ได้ไกลจากที่ว่าการอำเภอนะ
อำเภออะไรเนี่ย
อำเภอสามชุก
สามชุกสุพรรณบุรี
ใช่
ไหนต้องพาชมนี่น้ำท่วมไหม
จะไปท่วมยังไงดูดิดูดิ
หมดนี่เลยนะไอ้พูดเวิ้งๆสวยๆเนี่ยนะ
นี่ ที่
อ๋อรวมไอ้แอ่งอะไรนี่ด้วยป่ะแอ่งกบนี่ป่ะ
แอ่งกบนี่
นี่ด้วยเลยนะ
<laughs> เออ
อ๋อ
มันประมาณเนี้ย
แล้วก็ติดลาดยางด้วย
ติดลาดยางประมาณเนี้ยยิงยาวเป็นต้นไม้ใหญ่
คือง่ายๆข้างหน้าเนี่ยจากไหนจากรั้วใช่ไหม
จากรั้วมา
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาหมุนมาดิ
จากรั้วเนี่ยนะรั้วข้างบ้านเนี่ยนะตรงมาปื๊ด
หรือว่าเนี่ย ปื๊ดมานี่นี่ถึงแอ่งเนี้ย
ไอ้ตรงมุมตรงเนี้ยนะแล้วก็ฉลับไปนู่น
ปื๊ดนู่นเลย
ไอ้เขียวๆนี่ได้หมดเลย
ได้หมด
แล้วก็ไปข้างหลังเลยแล้วก็ได้สวนป่านี่เลย
ใช่ โอ้โหนี่ไง
เท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ไม้ใหญ่ มัน4 ไร่ 1 งานกว่าเนี่ยเขาขาย 2.17 ล้าน
2.17 ล้าน
โฉนดคุณแดงพร้อมโอนเลยละ
แต่มี2โฉนด
2 โฉนด
เดี๋ยวลองไปดูข้างในเดี๋ยวเป็นไงบ้าง
ได้โอ้โหตอนนี้กันเนี่ยเจ้าของให้คนงานมาตัดหญ้าเห็นป่ะ
จากกรุงเทพมาไกลไหม
กรุงเทพเนี่ย110 กว่า
110 กว่ากิโล
เอาเวสเกตนี่แน่
อ๋อแล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยที่บอก
เออ เพื่อ แล้วเข้าไปลงหมู่บ้านใหญ่ๆเลยนะ
อ๋อบางคนเขาไม่ชอบที่เปล่าและแปลงนี้รู้สึกว่าจะสูงกว่าข้างๆด้วย
สูงกว่า
แล้วรถนี่ดูรถวิ่งที่อื่นวิ่งกันไขว่เลยอ่ะ
จ้างมาเท่าไหร่เว้ย
อันนี้เหมามา
เหรอ
2 รอบ 1,500 ให้ดูครึ่งๆเข้าไว้
เออ
ไหนมันเป็นยังไง
ปลาก็มีนะ
มีด้วย
นี่กับท่อเห็นท่ออ่ะ
นี่ไอ้ท่อฟ้านี่นะ
อย่างไรแล้วก็เดี๋ยวขุดฝังลงไปใหม่มันจะตื้นหน่อยนะตอนนี้นะ
อ๋อ จุดเด่นของแปลงนี้คือมันติดถนน
ติดถนน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีต้นไม้เยอะ
ต้นไม้เยอะ
แต่ข้อเสียคือรูปทรงมันอาจจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมเป๊ะ
มามันไม่เป๊ะ
ฉลับไปฉลับมา
ด่านเนี้ยอยู่ที่โหเกือบ100 เมตรนะ
เนี่ยนะ
เออยิงยาวไปนู่นน่ะ
ไอ้ต้นไม้ข้างหลังอายุคาอะไรได้ไหมใช่ที่เราไหม
ยูคานั่นยูคาขอบเขตที่เมื่อก่อนเขาปลูกไว้ไง
สิ้นเขตเรา
ทิ้งเขต
อ๋อระหว่างสิ้นเขตกับสิ้นคิดที่อื่นนี้เหมือนกันไหม
โอ้โหเดี๋ยวแล้วจะสิ้นใจในวันนี้
อ๋อ ไหนขอดูใต้ต้นไม้หน่อยที่
โอ้โหไปดิ นี่
จุดสำคัญมันอยู่ที่ต้นไม้
ต้นไม้มงคลนี่ไงต้นแจง
ต้นแจง
นี่
หายากนะเดี๋ยวนี้
หายากเนี่ย
บางคนนี่เขาซื้อที่นี่เขาไม่ได้ดูเรื่องที่นะเขาดูต้นไม้เป็นหลัก
ต้นไม้ มาโอ้โห
นี่ต้นมะขาม มะขามนี่ถือว่าโตช้านะ
อุ้ยนกตกใจเลย
นกอะไร
นกคุ้มนกคุ้ม
อ๋อเฮ้ยมีลูกแล้วดิ
นี่ดูดินี่
โอ้โหอันนี้ใช่หนามทิศอึ่งไหมมะขามไม่ดูแล้วดูหนามทิศอึ่งดีกว่า
หนามจะชูเลยเหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมโอ้มันคล้ายๆ ไหนอีกครั้งหนึ่ง
เยอะแยะ
เฮ้ย เคยไหมแบบมือสั่นเลยฮะ น้ำลายกระเซ็นเลยไหนใกล้ๆใกล้ๆ
น้ำลาย ท่านผู้ชมเนี่ย
บางคนกินข้าวอยู่นี่ทุบจานข้าวทิ้งหมดแล้วอ่ะ
อ่านมาหากะปิอะไรมาขามเนาะ
<laughs> เข้าครัวหมดแล้วอ่ะนะ นี่นะต้นมะขามที่เราบอกว่าใหญ่ๆนะ
เลาะรั้วไปเลยโอ้โหนั่นต้นใหญ่แล้ว
แล้วก็เลาะรั้วเข้าไป
แต่แต่งดีๆคนนั่งเล่นนะ
ปลูกบ้านตรงไหนที่
เข้ามาปุ๊บหมู่บ้านนี้ดีกว่านี่
นี่เข้ามาถนนจะเป็นอย่างนี้ นี่ให้ดูบรรยากาศก่อน
เห็นไหม ฝืดหน่อยนะ
เป็นสวนย่อมๆแล้วก็ได้ทุ่งมันไม่ใช่ทุ่งนาใช่ไหม
ช้าง ไม่ใช่
มันเป็นน้ำท่วม แล้วก็เลาะไป
นู่นเลย
ไอ้กลุ่มนี้ได้หมดเลยใช่ไหม
กลุ่มนี้ได้หมดเลยสะดงสะเดานี่ได้หมดเลย
ไปยืนตรงนู้นได้ไหมที่
ไปดิ
จะพาไปดูตรงนู้นอยากให้เห็น
เดินดูให้รอบดีกว่าเนาะ
4 ไร่ 1 งานเท่าไหร่นะอีกเที่ยว
83 ตารางวา
เน้นคือขายที่ติดลาดยางกับขายที่มีสวนป่าบางคนบอกเอ้ยไร่หนึ่งราคานี้แพงก็ไม่เป็นไร
นี่
มันมีหลายอย่าง
ทำทางเข้าเลยปลูกบ้านตรงนี้ก็ได้นี่
เนี่ยดูบรรยากาศความโล่งมันดิ ที่เพิ่งจะเห็นที่ไอ้เวิร์กนี้หมดเลย
เวิร์กนี้ทั้งหมดเลยนี่
แล้วมีต้นไม้รอบหมดเลย
ใช่ โอ้แล้วต้นไม้เยอะแยะเลยนะ
ไอ้ต้นนู้นต้นอะไรที่ ไอ้ผมบ๊อบนั่นน่ะ
เนี่ยนะ ต้นพุทรา
พุทราโอ้โหได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดา
เริ่มออกลูกแล้ว
แต่ไอ้นี่อยู่ไม่ได้ขอบที่ใช่ไหมฝั่งเนี้ย
อันนี้เหรอไม่ใช่ที่เราอยู่ในสระมีดอกบัวใช่ไหม
อันนี้คือสระน้ำนะแต่หญ้ามันขึ้นแล้วเรามาลอกให้มันสวยเลย
สระน้ำ โอ้โหเนี่ย
แล้วมาปลูกต้นไม้
แล้วก็ตัดแต่งกิ่งไม้ให้หน่อยเนาะ
ต้นอะไรบ้างเนี่ย
นี่สะเดา
สะเดา
จะเยอะหน่อยแล้วก็มีต้นแจง
โอ้โห
แล้วต้นตะโก
นี่ ที่เนี่ยมันสูงกว่าข้างๆด้วยผมดูแล้ว
สูงกว่า
เนี่ยหมดเลย มันมีดีมันมีเสียข้อเสียเนี่ยข้อหนึ่งที่ผมบอกก็คือทรงมันอาจจะไม่สี่เหลี่ยมเป๊ะ แต่ราคาเนี่ย เมื่อก่อนขายแพงกว่านี้
แพงกว่านี่
ส่วนใหญ่เนี่ยบางคนเอ๊ะมันเอามาพูดเล่นกันเมื่อก่อนแพงกว่านี้แล้วมาบอกว่าถูกเพื่อเล่นการตลาดให้คนเนี่ยเหมือนเอ้ยลดราคาเปล่า
ไม่ใช่ช่วงเศรษฐกิจเงี้ย
เศรษฐกิจมันแย่
จะขายสัก3 ล้านกว่าเงี้ยโอ้โหคนก็ใช่ไหม
ขายไม่ได้เขาเลยลงมาหมดแล้ว
ใช่
แล้วสิ้นปีด้วยเขาก็อยากจะจบ พอทำไมจบแล้วเดี๋ยวปีหน้าไม่รู้เป็นไงอีก มันหลายอย่าง
ไม่รู้ว่า มันจะรอดหรือไม่รอดไม่รู้อยู่กันมาตั้งนานเลยเนี่ยเนาะ
พูดถึงอะไร
คนเฒ่าคนแก่เนี่ย
คนเฒ่าคนแก่ ไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นนะ
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวงานเข้า
<laughs> นี่ตะโกก็ยังดีนะเขาปลูกกันได้ไว้
อยู่ในที่เราไหม
ในที่ดิ
แล้วขอบที่เรามาอยู่ตรงไหนที่
แหมสุดดินเนี่ยเห็นไหม
ไหนเราไปดูดิ คือไอ้ดงไม้นี่ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
แต่ที่ลองทำตัวเป็นมีประโยชน์กลางแขนกลางขาดิ
นี่
นี่
มันแนวนี้นี่
เดี๋ยวที่อื่นแป๊บนึง แล้วตรงนี้ก็ออกไปถนนเลยแต่ไม่ได้ติดถนนมันจะหักเว้านิดนึง
ใช่ อันนี้แล้วก็หักไป
เนี่ยต้นไม้หมดนี่เลยนี่เวิ้งนี้เลยและกลุ่มนี้ล่ะ
กลุ่มนี้เดี๋ยว ให้เจ้าของที่ก็มาชี้เพราะว่าวันนั้นก็มาแกไม่ได้บอกตรงนี้ไง
ก็เราเดินไปดูกัน มันต้องรังวัดด้วย
เพราะว่ามันรกนะมันรก
มันรังวัด
รังวัดติรังวัดติ
เอาไป
อันนี้
รังวัดแล้วมันจะได้ขอบเขตที่เดินมามุมนี้ได้ไหมอย่าเข้าป่า
เอาแหมเห็นป่าเห็นรกนี่ไม่ได้เลยเนาะ
เดี๋ยวเผื่อเจอเสือ
<laughs> มันไม่มีหรอก
ไม่มีใช่ไหม
นี่อันนี้ต้นโมกราชินี
ทำไมถึงรู้ล่ะ
เอาก็เนี่ยแหมก็ศึกษาที่ศึกษากัน
อ๋อโมกราชินีมันเหมือนต่างกับโมกธรรมดายังไง
โมกธรรมดาก็มัน
ขาวๆเล็ก
ตอนนี้มันก็จะมียางหน่อยมั้งมียางหน่อยเดี๋ยวไปหักมันเลยเนาะ
ๆอ๋อ
เนี่ยมันยางขาวๆเนี่ย
นี่คือความรู้ใหม่ ไม่มั่วนะ
ไม่มั่วไม่มั่ว
นี่คือความรู้ เนี่ยทีนี้ขอบเขตเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ต้องล้างวัด
โอ้มันจะรกมันจะเดินยากอะดิ
มาไปเฮ้อะไหนๆมาขนาดนี้แล้ว
เขาตัดแล้วยังไม่ได้เอาออกไง
เนี่ยเราให้ดูคือตอนแรกมันจะรกทีนี้เราก็มาตัดแต่งกิ่งให้
ใช่
นี่หมดนี่เลย
มาสวยผมว่าสวยนี่แล้วพุ่ม
มันต้องมาบูรณะซะหน่อยนะ
สมทุมพุ่มไม้ก็อะไรนะ โอ้
คือ ต้นไม้ฟอร์มมันสวย เขาเรียกฟอร์มมันสวยที่เราก็มาตัดแต่งเอา
มันคือไม่ได้ไปดัดไม่ได้ไปนั่นทรงมันไงมันเกิดธรรมชาติ
เดิมเดิมอันไหนมันมีอยู่แล้วต้นใหญ่เนี่ยเราก็เก็บไว้
เก็บไว้สิ
อันไหนต้นเล็กๆเราก็ค่อยเอาออก ขอบเขตนี้เดี๋ยวเราล้างไว้อีกรอบหนึ่ง
รางวัลจะเห็นชัดเลย นี่โอ้โหเป็นไง ต้นแจงเนี่ย
เนี่ยนะ อ๋อ
เห็นไหมไม้ใหญ่ๆนี่
อันนี้เราตัดต้นไม้เนี่ย
โอ้โห
เลยเถิดไว้
หนามตำ
เฮ้ย
<laughs> มันก็
ต้นไม้นี่ยังรักที่อื่นเลยเหรอ
รักเกาะจริงๆ
ก็ติดแกเลยใช่ไหม นี่มาตรงนี้นี่
นะโอ้โหยิ่งตรงนี้ยิ่งล่มใหญ่เลยเนาะ
นี่มันจะมีต้นไม้แต่นี่เราต้องมาหาหลักหาเขตก่อนนะ
นี่ ใช่
ข้อเสียนอกจากทิศทางไอ้ไม่ใช่ดินอกจากว่าเรื่องของรูปทรงมันไม่สวยที่อื่นมองเรื่องอะไรอีก
มองเรื่องอะไรคือตอนนี้ราคาก็โอเคนะผมว่า
เหมาะมันติดลาดยางแล้วที่ไม่ต้องถม
2.17 ไม่ต้องถม
มันถมแล้ว
ข้อเสียอีกอย่างคือตอนนี้ มันยังดูบางคนก็บอกว่ามีต้นไม้มันจะ
ร่มเงาเป็นร่มเงาร่มเย็น
ร่มเงาแต่บางคนก็บอกดูมันรกเกิน
ผมว่าไม่รกหรอกหญ้าดูหญ้าดิแทบไม่มีเลย
อย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่
มันก็ ไม่รู้ดิในมุมมองผมว่าโอเคอ่ะข้อดีมากกว่าข้อเสียนะ
โอเคเนาะ แล้วไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่เดียว
มีอยู่แล้วแล้วมีชุมชนด้วย
ชุมชนอีก
เปิดบ้านได้ขายร้านอาหารได้อะไรได้
นี่เนี่ยจะบอกว่าทำร้านอาหารหรือทำแบบ ร้านขายของ
จุดท่องเที่ยวแลนด์มาร์กอะไรอย่างเงี้ยนะได้หมดได้หมด นี่เรามาด้านหลังเลยใช่ไหม
ทำเป็นกลางเต็นท์ก็ได้นะ
ลานกลางเต็นท์ได้หมดทุกอย่างแหละ
เออ ได้ แล้วก็จากเนี่ยไปทางสามชุกเนี่ยตลาดร้อยปีสามชุกเนี่ยประมาณ8 กิโล
แป๊บเดียวขับรถ
แป๊บเดียว
ข้างหลังนี่ขอบเขตเรา
วิ่งตรง นี่ไงเนี่ย
เนี่ยเราจะงงอยู่ตรงนี้หน่อยเดียว
ใช่
เนี่ยตรงนี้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 เนี่ยเส้นตรงนี้
เนี่ย
เรางงแต่ถ้าท่านวางมัดจำมาถึงปุ๊บท่านวางมัดจำ20,000แล้วเนี่ย
หลังวัดเลย
เดี๋ยวรังวัดให้แล้วท่านก็มาดูเอาละกันใครสนใจที่แปลงนี้กลัวไม่ทันเฮ้ยเดี๋ยวหลุดอีกแล้วมากี่ทีก็ไม่ทันจะมัดจำ20,000เลยก็ได้
เออ ใช่ เออ
ที่อื่นไม่โกงหรอก
ฮะ <laughs> ไม่กล้าโกง
คดีมันเยอะอยู่คดีมันมัดตัวอยู่ เราไม่โกงเราไม่โกงไม่ต้องกลัว
ไม่เป็นไร
เราไม่ได้อยากได้20,000เราอยากให้เขาปิดการขายให้ได้
ใช่เราก็ถือว่าช่วยกับเจ้าของที่ที่เขา เดือดร้อน
เนี่ยมันมีธงอยู่เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยมีหลักเขตนะ
เนี่ยมันอาจจะตรงธงนี้ใช่ไหมมันอาจจะหักปื๊ดเนี่ยเลาะตรงนี้ออกไป
อ่า ใช่
เนี่ย ธงนี้คือที่เขาชี้จุดให้
นี่ไง
เนี่ย เราเหลือ เห็นไหมมันมีหลักอยู่ เนี่ย เราจะกำกวมอยู่นิดเดียว
กำกวมคือว่า7050เนี่ยหลักมันเนี่ย
แค่นั้นเองที่เรางงข้างหลังเป็นท้องนา
<laughs> ท้องนา
นี่เราก็เลาะพุ่มไม้นี่ไปเลย
เลาะนี่ไปเลย
แล้วก็ไปเลาะยาวรั้วชาวบ้านเขาเลย
แต่แถวเนี้ยผมว่าไม่ต้องทำรั้วไอ้ลวดหนามรั้วอะไรนะเนาะ
ต้นไม้ก็พอแล้ว
เออ
นอกจากว่าเรามาอยู่ เราค่อยทำรั้วมิดชิด
ใช่ใช่
บางทีที่รั้วที่มันมิดชิดกันไปบางทีมันก็อบอ้าว
อึดอัดเนี่ยบางคนไม่ชอบอะ
รั้วเอาแบบโปร่งๆโล่งๆ
เออ
ไปที่เราเดินไปตรงนู้นกัน
ไปเลาะไปเรื่อยๆนี่เนี่ย
ทิศทางมันเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยแปลงเนี้ย
ทิศทางเหรอ ถนนลาดยางเนี่ยวิ่งไปนี่สามชุกใช่ไหมวิ่งไปนี่ก็ไปอะไรนะ หนองยาไซอะไรเนี่ยได้หมด
แล้วทิศเหนืออยู่ตรงไหน
อ้าวทิศเหนืออยู่นี่ไงนี่
นี่ทิศเหนือทางนี้อ๋อ
ใช่
โอ้ถ้าเรามาเลือกที่ดีๆแล้วลงบ้านเนาะ
โอ้โหนี่แจ๋วเลย
แบบยังไงอะให้มันแบบทรงโปร่งๆนะ นี่โอ้โหต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
เนี่ยแล้วตรงเนี้ยโอ้โหเนาะ หญ้านิ่มๆเนาะ มานั่งเล่นนั่งโอ้โหเนี่ย
สบายเลยอะนะ ครอบครัวเสาร์อาทิตย์มาทีนึงนะ
ใช่
คือถ้าไปเอาที่โล่งๆเนี่ยมันก็เป็นที่นาเนี่ย
ที่ นาราคาตอนนี้ก็8-9 แสนนี้นะ
แพงแพงแพงที่ลองดูดิเราไปดูข้างๆเราดิเราสูงกว่า
สูงกว่านี่
ไปดูเดี๋ยวหาว่าเราโกหก
ต้องแอบดู ไอ้หมาทำไมต้องแอบดูเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเขายิงเอา
<laughs> ไม่มีใครยิงหรอก
เห็นไหมเราสูงกว่า
นี่ นะข้างล่างต่ำกว่านา
เนี่ยต่ำกว่าก็โอ้โหบางทีก็เป็นเอวนะ
นี่ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยนะ
นะครึ่งหน้าแข้งขึ้นมา
ตรงนู้นแค่เอว
ใช่เราจะเท่าสองอย่างคือเราเท่าถนนกับเราเท่าที่แปลงข้างๆเขา ข้างหน้าเนี่ยเราเหมือนเท่าถนนเลย
มาบ้านโอ้โหบ้านหลังใหญ่ๆคุณยายวันนั้นคุณยายนั่งที่มาดู location ดูสถานที่วันนั้นน่ะ
อ๋อเขาคุยที่อื่นไหม
นั่งยิ้ม ไม่คุย
ทำไมอะแปลกหน้าหน้าแปลก
ไม่รู้หน้าแปลกหรือแปลกหน้าก็ไม่รู้
ไม่คุยยิ้ม
ก็ยังไม่คุ้นแต่ก็ยิ้มเขาเรียกยิ้ม
อ๋อยังไม่
เป็นสื่อกันไง
ในทิศทางที่ดี เพื่อนบ้านเนี่ยเราไปซื้อที่นี่ถือว่าสำคัญนะ
ใช่ครับ
แล้ว ตรงนี้นี่กลางคืนนี่มีผีไหม
โอ้ยผีเรามันเป็นที่จิตเราคิด
อ๋อจิตเราคิดก็มี
เออ
บางทีมันไม่มีมาโล่งมันโปร่งแล้วยังไม่มีบ้านส่วนใหญ่ผีจะอยู่ในบ้าน
ใช่ ใช่
นอกบ้านไม่ออกมาหนาว
คนเคยเห็นผีปะล่ะ
ไม่เคย
อ่ะเห็นไหม
แต่ว่าไม่มี
เออบางคนบอกอ้าวเคยเห็นผีไหม ไม่เคยอ่ะแล้วเคยเห็นสมองตัวเองไหมไม่เคยอ่ะแสดงว่าไม่มีสมอง
ไรสมอง
เออหลอกด่าวะเนี่ย
ท่านผู้ชมนี่สะดุ้งกันเลยนะ ไปเราเดินออกไปข้างหน้ากัน
ไปเนี่ยยังไม่ทั่วเลยเนี่ย
พอแล้วชมแค่นี้อยากจะชมมาชมด้วยตัวเองแปลงนี้ท่านนัดเจอที่ไหน
เออ เอาอย่างนั้นเลย แต่งเนี่ยเหรอเอาจะเจอกันเจอที่ สามชุกกันเนี่ยเนาะ
ตลาดร้อยปีสามชุก
ตลาดร้อยปีสามชุก
นัดเจอที่นั่นก็ได้
เผื่อท่านจะมาเที่ยวเดินดูตลาดด้วยไง
กี่กิโลนะจากนี้ไป
ประมาณ8 กิโล
8 กิโล8 กิโลก็ขับรถตามกันมาก็สัก10 นาทีก็ถึงแป๊บเดียว
ใช่ บางทีเราจะนัดที่วัดมันก็จะท่านก็จะอาจจะ
เดี๋ยวมีงานศพ
กลัว
ท่านจะหลงเหลง
เออ
เราไม่แน่หรอกบางทีตอนนี้ไม่มีงานศพเดี๋ยวอนาคตมันไม่แน่ใช่ไหม
ไม่งั้นก็นัดกันที่ หน้าโรงพยาบาลอำเภอสามชุกก็ได้
ได้หมดเดี๋ยวโทรคุยกันส่วนใหญ่เราไม่ค่อยนัดในวัด
ฮะ
นัดลงสีมันดูยังไงอะ
เออมันดูวังเวงว่าเปล่าเปลี่ยว
วังเวงไม่เป็นสิริมงคล
ใช่
ส่วนใหญ่ถ้ามีร้านคาราโอเกะกลางวันเปิดที่อื่นก็จะนัดที่นั่น
นัดที่นั่นเหมาะเลย
มันคึกคืน
เออ แล้วนัดเนี่ย เออลุงพี่มาถึงกี่โมงผมจะมาถึงก่อนหน้าพี่ประมาณสัก4 ชั่วโมง
มารอ
มารอ
พี่มา7 โมงเช้าเราก็จะมารอตี 2
ตี 2ตี 3จะขี่มาแล้ว
มารอเลย ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไอ้บ้ามารอตี 2อะ
โอ้ยที่อื่นที่มันสวยจริงนะ
สวยสวย
ถือว่าคุ้มอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพวกเศษยงเศษหญ้าเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของก็จะมาเคลียร์อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเคลียร์ให้ เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ราคานี้แทบต่อไม่ได้แล้วนะ
โอ้โหในรถมาสุดๆเลยนะ
ต้องบอกก่อนเดี๋ยวจะมาต่อแล้วบางคนจริงๆนะมันเคยมีสมมุติว่าเคยขาย10
อ่า
บาท
อ่ะ
เจ้าของอยากขายลดเหลือ8 บาท
อ่ะ
ก็ยังเอ้ยทำไม8 บาทต้องลดสิของซื้อของขายไม่ลดได้ไง
จะเอา 5 บาทนี่เหรอ
มันก็ไม่จบไม่สิ้นต่อแล้วก็คือไม่จบไม่สิ้นฟรีเลยดีกว่า
เออ <laughs>
บางทีมันมีจริงๆนะบางคนเนี่ยที่ผมไม่ค่อยอยากจะให้ข้อมูลเพราะอะไรยังไม่ดูที่เลยต่อพอต่อเสร็จปุ๊บไม่เอา
เออ เออแล้ว
บางทีมันเสียความรู้สึกเจ้าของ
เอาแน่เอาแน่แล้วก็นัดเจ้าของก็เจ้าของก็เอ้ยเดี๋ยวได้ปลดหนี้ปลดสินเลยเว้ย
เพราะฉะนั้นจะไม่ลดราคาถ้ายังไม่มาชมที่
อ้าวใช่
เป็นการสื่อรู้กัน เสียงอะไรที่
เนี่ยหญ้านี่ไง
อ๋อเสียงย่ามันดัง
กรอบแกรบกรอบแกรบเนี่ย
อ๋อ
อันเนี้ยปล่อยให้เป็นปุ๋ยเลยพอมันย่อยสลายปล่อยเป็นปุ๋ยเลย
นี่นะโล่งๆอย่างนี้แล้วผมขอหมุนตัวนิดนึง
เอาสิ
ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่ามันเป็นอย่างที่เราพูดไม่ใช่ว่าในกล้องในเฟรมนี่มีแต่หน้าทิศอึง ก็เวียนหัวก็ไปใหญ่เลย
<laughs> แล้วเสื้ออะไรส้มส้มน้ำเงินเนี่ยโอ้โห
โอ้ยแสบตาแสบตา
สีสัน เออ
ไปส่งท่านผู้ชมตรงถนนดีกว่า
ได้
เมื่อกี้เราไม่ค่อยได้เปิดตัวตรงถนนเดี๋ยวหาว่าเอาผ้าไวนิลไปปิ้นเป็นรูปถนนมาวางไว้หรือเปล่า
เออใช่เว้ยโอ้ยแต่เมื่อกี้รถอะไรรถเกี่ยวข้าวมันวิ่งผ่านอยู่นะ
แต่ว่าของจริง
ของจริงดิ ใครจะไปปิ้น
ถนนรถเยอะเหมือนกันนะ
ก็พอสมควร
เขาไปไหนกัน
เอ้าหนึ่งคือไปในมือในอำเภอมั่งไปทำนาทำไร่กันมั่ง
บ้านเบิ้ลมีไม่อยู่กันเหรอ
ก็ต้องทำมาหากิน
อ๋อบอกไปมาหากินกันอ๋อนึกว่าขับรถกันเปลืองน้ำมันน้ำมันก็ยิ่งแพงอยู่ด้วย
ไม่ใช่ทิศอื่นจะไปอยู่แต่บ้านทั้งวัน
อ๋อ บ้านหรือที่ไหน
<laughs> บ้านผมนี่แหละ
อ๋อ
เวลาว่างๆไม่ได้มีงานรีวิวไม่ได้มีงาน
ใช่ใช่ ก็อยู่บ้าน
มาต้อนรับก็อยู่บ้าน
วันจันทร์ก็บ้านหมายเลข1อังคารก็บ้านหมายเลข2
สอง
พุธก็เมียหมายเลข3พฤหัสก็หมายเลข4
สี่
7วัน7สี7บ้าน
<laughs> เอาเว้นเอาสักวันหนึ่งให้ว่างวันหนึ่ง
บ้านใส อ๋อ เนี่ยเห็นไหมรถวิ่งเยอะเลย
นี่อ่ะเห็นไหม
นี่
เอานี่นะล้มๆหน่อยเนี่ยเพราะว่ามัน เริ่มจะแสบแขนกันนะ
เราส่งท่านผู้ชมตรงนี้ดีกว่า เพื่อให้เกิดความอยาก
เนี่ย
แล้วได้มาชมเอง
ใช่บางทีท่านเห็นว่าแวบเฮ้ย โดนใจเลยเอามาดูกัน
กี่ไร่ในเที่ยว
4 ไร่ 1 งาน83 ตารางวา
เท่าไหร่นะ
2.17 ล้าน
2.17 ล้านโฉนดชุดแดงแต่2โฉนด
สองโฉนด
ต่อกัน
ต่อกัน
ข้างหน้านี่โฉนดหนึ่งข้างหลังอีกโฉนดหนึ่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เป็นทางเลือกกับท่านแล้วกัน
ครับผม
ถ้าพี่แองนี่ใครชอบพิมพ์อะไรดี
แปลงนี้เหรอ แปลงนี้ท่าน
เอาเป็นตัวเลขดีกว่า
ตัวเลขนะ
จำง่ายๆ
เอา เลข7เลข7
777
เลข 7
เพราะว่าอะไร
2.17ไง
จะได้จำง่ายๆเลขมงคลด้วย
ใช่
ก็ลองดูแล้วเผลอๆเนี่ยวันที่2 มกราก็เลข7มา ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
บางคนบอกไอ้ที่หนึ่งทำไมไม่ให้พิมพ์เลขหนึ่งวะมันพิมพ์หนึ่งมัน
หนึ่ง
ขึ้นก่อน
มันอั้น เลข7นี่แหละ
<laughs> เราให้พิมพ์ตัวกลางๆตัวค่อนข้างปลายๆนะ <laughs>
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ได้ทั้งโชคได้ทั้งการร่วมสนุกกัน
ใช่ ก็ขอฝากคนในแปลงนี้ โฉนดคุดแดงอยู่ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเดินทางไม่ไกลจาก ตัวสามชุกเนี่ยประมาณสัก8 กิโล
ครับ
เวสเกตเนี่ย110 กว่ากิโล
2 ชั่วโมงก็ถึง
สุพรรณเนี่ยประมาณสัก ไม่ถึง40อะ ประมาณ40ต้นๆนะ
40 กิโล
40 กิโล
แป๊บเดียวก็ถึง
แป๊บเดียว
ไปเดี๋ยวยังไง
ก็นัดหมายล่วงหน้ากัน1 วันเดี๋ยวที่อื่นจะมารับเอง
ขอ1 วันเดี๋ยวที่อื่นมารับเอง
ใช่
ท่านก็เอามาถึงปุ๊บเตรียมกล้องเลยเจอหน้าที่อื่นปุ๊บลงรถ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน แล้วก็ส่งไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไว้ก่อนไปลงบันทึกประจำวันไว้
เดี๋ยว วันหลังที่อื่นจะแบบไม่ทาหน้าขาวๆจะได้
งง <laughs> ไม่ต้องกลัวที่อื่นปล้นไม่กลัว
<laughs> ไม่ต้องกลัว
ไม่มี
ครับผม
เลิกนิสัยแล้วนั้นแล้วเรียบร้อยแล้ว
เลิกนานแล้วครับ
ไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะต้องไปทำอย่างอีก
<laughs> ครับขอฝากไว้ในแปลงนี้นะครับอย่าลืมอย่าพลาดกดเลข7เข้ามาแล้วก็ขอชม
7 7 7 7 7 7ก็พิมพ์มาเหอะ
แล้วขอเข้ามาชมพื้นที่กัน สำหรับวันนี้ให้ท่านทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวไปตัดเพื่อเกี่ยวข้าวนะ
นั่นนะรถเกี่ยวข้าวใช่ไหม
<laughs> ได้ตังค์เลยเนี่ย
หลายจ็อบหลายจ็อบ
<laughs>
แปลงนี้มันน่าจะมีอะไรเก็บกลับบ้านได้มั้งนะ
แปลงนี้เหรอ
มะขามไหม
โอ้โหตำพริกนะ
รออะไรอ่ะ
ตำมะขาม มะขามกุ้งสด
อ้าวไปที่
ทำแบบกุ้งเต้นนะ
เดี๋ยวผมปิดกล้องก่อน
ปิดเลยเดี๋ยวถุงหาถุงก่อน
เอาเลยไป ผักของม้านั่นแหละ
<laughs> มีของดีไม่บอก
อ้าวไปเดี๋ยวผมรีบปิดกล้องกันนะ
ห่อเนาะ ปิดเลย ท่านผู้ชมจะเอาอย่าง
ไม่ดีไม่ดี เด็กและสตรีมีครรภ์ดูไว้อย่าทำเลียนแบบ
ไม่เกี่ยว
คนแก่ทำได้
ดูได้ทุกคนดูได้ทุกเพศทุกวัย
อ๋อ อ่ะไปแล้วไปแล้วพี่
ครับผม
สวัสดีครับ